รับบทบาทเป็นองค์จอมกษัตริย์นรสิงห์ครับ ผู้เป็นพระเชษฐาของเทพรักษาและเพ็ญศรี
พบแล้วพระเอกอ่อนโยนชนะชัยมาในชุดใหม่ล่าสุด เมตตาน้องอ่อนโยนด้วยนะครับ ขอบคุณ169 ท่านหรือว่า170 ท่านครับ
ปางพระจอม ราชาประทับ อยู่หน้า เหนืออา ถามทุกสุข ประชาราษฎร์ ว่าใคร มีเรื่องเดือดร้อน หากใคร มีทุกข์ ทั้งผอง ให้ขึ้นมาฟ้อง ดีกา พระทรงพินิจ พิจารณาไม่มีเวลา พักผ่อน พระคอย บำเพ็ญ เห็นอก เหล่าปวง พระศก นิกร
ในเวลาเดียวกับที่เทพรักษาและเพ็ญศรีครับมาขึ้นเฝ้าผู้เป็นพระเชษฐานรสิงห์
ออกอันเอาอ่อยเอาโกยแต่เอ็ดอีโอ้ยอีหม่อมอันอีอื้ออุกไอบักอะเอ่ยคือว่าหม่อมอันเอ็ดฮะบอกอะไรอะไรมาเอิญเอาอะไรเอ็ดที่ไหนเอ็ดพี่น่ะไม่เอ่ยเอาลงอ่ะบอกอันแล้วบอกอันเนี่ยโอ้ยบอกอันเอ้ยอะไรอะ โอ้ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วน้องล่ะ
คือ ก้าหม่อมฉันเทพรักษาจะมาขึ้นเฝ้าเสด็จพี่แล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้
สรุปแล้ว
เอง
ในเมืองของเสด็จพี่ มีใครสมประกอบบ้างไหมเนี่ย
ไม่อาหารยังไม่อ่านเลย
อ่านไม่พูดอะไรเลย
นี่น้องทั้งสองคน จงฟังคำพี่
และ พระเจ้าค่ะ
พี่มีเรื่องที่จะบอกกับเจ้า ทั้งสองคน เนื่องจากบัดเวลานี้ เจ้าทั้งสองคนนั้น มีพระคู่มั่นต่างแคว้น ซึ่งบัดเวลานี้แล้วพี่ได้มั่นหมายกันเอาไว้ ส่วนตัวของเจ้านั้นมีพระคู่มั่นชื่อประกายดาว ส่วนเจ้ามีพระคู่มั่นชื่อสันติชัย
เสด็จพี่ และเก้าของฉันรูปทรงสง่าขนาดนี้และอาการครบ32ด้วยให้เก้าของฉันไปแต่งงานกับใครหรือพระเจ้าค่ะ
ก็ ก็เฮ้ย
เอ้ยจะขอกระหม่อมฉัน
เอาอีไหมอ่ะ
ฮะ
แล้วถ้าหากว่าอ้วนของอันเอาไม่อันนะ
อะไรนะ
ถ้าอ้วนของอันเอ็นอี
น้องทราย100 บาทจากคุณพี่อภร
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะเดี๋ยวอีกข้างหลัง
เชื่อได้ว่าพระคู่มั่นที่พี่ได้มั่นหมายกันเอาไว้เป็นคนที่ดีและ ควรคนของน้อง
จะ
ไปเด็ก
งั้นเก้าหม่อมฉันขอกลับทูลลาเลยพระเจ้าค่ะ
เราจะรีบไปไหน
ยังหน้าพระคุมันแล้ว
เดินทางโดยสวัสดิภาพน้อง
อีนั่นทำไมมันรีบจังวะน่ะ
ขอให้เจ้าโชคดีแล้วเจ้าไม่ไปเหรอ
เก้าหม่อมฉันก็ต้องไปพระเจ้าค่ะต้องคอยไปดูแลคอยไปแปลให้พวกมันอีก
ฝากน้อง
ของเราด้วย
พระเจ้าค่ะ
ขอบใจ
หม่อมฉันจะดูแลให้อย่างดีพระเจ้าค่ะ
ยิ่งดึกยิ่งสนุกอย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนครับ ปิยะสมัครสวง
พูดเนี่ย
รับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนครับเล่นไว้ทำหูทำตาครับ
เธอเป็นใครเนี่ย
เอาไอ้โอไอ้อา
โอ้โหลิ้นไก่สั้นด้วย
โอ นี่องอาจอันนี้อาจหรือเปล่า
สันนิบาตสันติราชสิ
อันนี้
แล้วเธอเป็นใคร
ของอันไอ้อาหมอเอ็นอีไหมคะ
เป็น
ไอ้
อะไรล่ะ
อายอ่ะ
อายทำไม
ไม่เอ็นนะคะ
พูดดีๆชื่ออะไร
เอ็นอี
เอาล่ะ เราคุยกันตรงนี้พอ ชื่อ เดี๋ยวเพ็ญศรีหรือเปล่า เป็นพระคู่มั่นของสันติชัยน้องของเสด็จพี่สันติราชเอง
เออ้วน
เอ้า
มาอ้วนอันอาว่าไอ้เนี่ยอาอกไอ้อันอาย
เอาแล้ว
อาโอนเอ็น
เออใช่แล้วเทพรักษาไม่มาด้วยเหรอ
อา
พี่ชายเจ้าชื่อเทพรักษาพี่จำได้
อัน อัน
มามีมารยาทตรงเมืองกูนี่เอง เจ้าเป็นใครเนี่ย
คือ ก้าวมันฉันให้นามว่าเทพรักษาพระเจ้าค่ะ
ไอ้นี่ก็ลิ้นไก่สั้นไอ้นี่ก็ติดอ่างโอ้โห น้องเขยกูน้องสะใภ้กูเอาวะมั่นแล้วก็คือมั่นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฟังให้ดีนะทั้งสองคน
ไอ้อะ
ทั้งเพ็ญศรีแล้วก็เทพรักษา
พระเจ้าค่ะ
อีก7 วันพี่จะจัดงานอภิเษกสมรสให้ส่วนถ้าหากว่าพวกเจ้าสองคนเนี่ยอยากจะเห็นหน้าประกายดาวหรือว่าหน้าของสันติชัยให้ไปที่ตำหนักส่วนตัวแล้วอีก7 วันเตรียมตัวแต่งงาน
ขอพระไทยพระเจ้าค่ะ